สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Elf Explorer นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาอัปเดตส่งกิจกรรมเข้าใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่โคตรดีนะครับ เดี๋ยวไปตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยของช่องด้วยกันครับอ่ะไปดูกันเลยนะฮะอ่ะต่อมาเป็น Paradise นะฮะสำหรับ Paradise เองเนี่ย ให้ทำอะไรเอ่ย คลิกไปที่ด้านขวา Start เหรอ อ่ะกดคลิกไปก่อนของรางวัลหน่อย อ๋อ ของรางวัลก็จะเป็นพวกประทัด แล้วก็ไอเทมที่เป็นชิปสีเขียวๆเนาะ ก็ไปใช้แลกกิจกรรมก่อนนี่แหละนะครับ คืออะไร จับคู่เหรอ อย่างว่า คืออะไรวะ เดี๋ยวก่อนผมจำไม่ได้ อ๋อ อย่างนี้เหรอ อ๋อ แค่เนี้ย เหมือนเป็นจับคู่เนาะ อ่ะเลเวลถัดไปปโปหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเค หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง โอเค เฮ้ย ง่ายเกิน ถัดไป เน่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  โอเค นี่ก่อน เน่เน่ เน่เน่อ่าง่ายปะผมว่าง่ายอยู่นะ เซนี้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 โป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 โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ง่ายไหม ปึ๊บปึ๊บมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นสี่อ่ะ โอเค โอ้โห บ้าบอ ปึ๊บปึ๊บก่อน ปึ๊บปึ๊บ <laughs> โอเคผมรู้ละสอง อุ้ยเวลามันลดว่ะ โอเค โอ้ยไม่ใช่ ยังไง อุ้ยทันอยู่ โอเค ตึ๊ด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 โหยากอ่ะ ไม่ใช่ โอเค เอ้ยไม่ใช่ข้างบน นี่ครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหกิจกรรมโคตรเยอะ ตึ๊ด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  อ่ะเล่นไปเรื่อยนะ ค่อยๆกดไป อ๋อ นี่ไงถึงนี้ข้างล่าง นี่ เอ้ย ข้างบน โอเค เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ เฮ้ย ไฟอยู่ข้างบน นี่ไฟอยู่นี่ โอ้ย เวลาลดแล้ว ไฟ อ๋อ โอเค น้ำกับน้ำ เขียวเหรอ เขียวกับเขียว ด้านนี้กับด้านนี้ เส้นนี้ อ๋อ ไฟ โอเค พืชกับพืช เอ้ย ไฟกับไฟ โอ้ย เวลาหายอีกแล้ว ด้านนี้กับด้านนี้ ด้านนี้กับด้านนี้ โอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย เขียว จำไม่ได้อ่ะ เยอะเกิน โอเค โอเค ไฟกับไฟ อื้อหือ ไปต่อครับ โอ้โห ฟ้า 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 โอเค เอาก่อนเลย เขียวเหรอ ไฟ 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 นี่ เขียวเหรอ อ๋อ โอเค ตัวเลือกมันเริ่มน้อยละ โอ้ สบาย ยี่สิบแปด point แบ็กกี้ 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 โอ้ยบุยหมดเลยว่ะ โอเค เอาซิ นั่นแน่ บูสเตอร์ ชาทเวิร์ส ชาเวิร์ส เอ้ย ชาเวิร์ส อยู่นี่ ข้างล่าง เอฟี่กับเอฟี่ เอ้ย ทันเดอร์ ทันเดอร์ เอฟี่กับเอฟี่ บูสเตอร์กับบูส เอ้ย บูสเตอร์อยู่นี่ ข้างบน โอเค ได้อยู่นะ โอ้โห มิวทู มิวนูเมกอน ไอ้บ้าเอ้ย มิวทู มิว มิวทู มิว โอ้โห แม่งมีสี่ตัว เอ้า มิวทู เอ็กซ์ มิวทู วาย ด้วยเหรอเนี่ย บ้าบอ มีมิวทู เอ็กซ์ มิวทู วาย ด้วย มิว มิวทู เอ็กซ์ นี่ไง เอ้ย ไม่ใช่ นี่ ไอ้มิวทู เอ็กซ์ กับมิวทู วาย แม่งคล้ายกันมากอะ นี่นี่นี่มิวนี่ ไม่รู้จะทันปะวะ นี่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  เออ จบ โอ้โห ไปเรื่อยๆครับ อ่า อันโนน ไอ้เว้ยเลย โคตรยาก เฮ้ย ยากมาก ไม่งั้นต้องสุ่มแล้วผมจำไม่ได้จริง แม่งเยอะแม่งเยอะเกิน เฮ้ยนี่ผมจำได้ละนี่ไงสองตัวนี้ ทันปะวะ มันด่านละหนึ่งนาทีผมว่าก็โอเคอยู่นะ ไม่ใช่วะ นี่นี่นี่ตาเดียวเอ้ยตาเดียวตาเดียวฝั่งนี้ นี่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 เอ้า นี่ไงนี่เจอแล้ว เออ นี่ไงใกล้ๆกันอุ้ยรอดเว้ย เอาล่ะครับต่อกันเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอามาโจ เฮ้ย ไอ้หัวอ๋อนี่เอามาโจ เอาไม่ใช่โหเอ้ย อืม อืม ไอ้หัวไอ้สองหัว นี่จูไควอตซัมอ้าวไม่ใช่นี่นี่ตัวนี้ โอเค เฮ้ยมัสเคอร์เนีย ไอ้สองหัวไอ้มัสเคอร์เนีย ไม่ใช่ตัวล่างตัวล่าง เฮ้ยไม่ทันแล้ว เวลาจะหมดแล้วครับ นี่เอามาโจ ทันไหมสิบกว่าวิทัน โอ้โหยังรอดอยู่อ่ะคิดดูแล้วกัน <laughs> โอ้ เก่งคงอะ อ้าวตระกูลกบ ไฮด้าฟอร์ส นี่ครับกูต้องอาศัยเปิดแต่ว่ามันเสีย point ไปดิ เอ้ยหูแม่งเหมือนกันไม่ใช่ เกมนี้ประสาทสัมผัสล้วนๆครับ อาศัยการจดจำ ที่ดีเยี่ยม โอเคเจอแล้วข้างล่างสองตัว อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้โหไม่ทันนะฮะอีกแค่นิดเดียวเอง นะครับผมก็ได้มา สองพันหนึ่งร้อย กว่า โอ้โห อ่ะก็เริ่มใหม่นะนี่นะ total score นะครับอ่ะรับของไปก่อน รับของไปก่อน โอ้ได้ของเยอะเหมือนกันนี่ อ้าวแจ่มเลยนะครับ อู้ได้ของเยอะมากอ่ะแล้วเราก็เอาของไป ไปแลกอีกทีป่ะ เนี่ยกิจกรรมตรงนี้ครับ นี่ไงเราก็ของไปแลก Atlas นี่ไงเราก็กดได้ใน Exchange อ่ะ เราอยากได้เราก็ Exchange ไปดิ เสียเพชรแล้ว Exchange ไป ได้ชิ้นส่วนของโปเกมอนด้วยนะ เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ เออ โอเค แลกตรงนี้ได้ต่อนะฮะ เออ แจ่มเลย นี่ ยี่สิบห้า นะครับ กดไปดิ แล้วก็มากดกิจกรรมนี้ต่อ กดไป ตึบ ตึบ โผล่ไหนวะ นี่โผล่นี่เลย สอง หก เปิดไปอีก เปิด มันเป็นแรนดอมไง เราเลือกไม่ได้วะ เปิดไป มีอันไหนจะเต็มบ้างวะ แม่งไม่มีทีท่าว่าจะเต็มเลยวะ ห้า สี่ ห้า นี่ไงเต็มแล้วหนึ่งอัน เปิดก่อน นี่ได้ลูคาริโอร้อยหนึ่ง อู้หูย เจ๋ง ว้า สุดยอด ไหนเต็มก็จะได้อีก อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะ โห ได้ชิ้นส่วนไปหกร้อยกว่าแล้วอ่ะ ก็มา exchange ต่อได้นะ จะ exchange อะไรตรงนี้ อ่ะ วนๆกิจกรรมกันหน่อยนึง Firework Firework ก็เล่นได้นะครับ Firework ก็มาเล่นต่อ นี่ครับ กดไป Pocket รับของไป รับของไป อืม กดไป อ๋อ นี่ไงได้ของเว้ย อ๋อ ถ้ามันได้มันจะขึ้นมาได้นะครับ อ๋อ ได้ของตรงนี้ครับ นี่ไง อ๋อ มันอยู่ที่ของให้เราได้รับไง อ๋อ อ่ะ โอเค อย่าลืมมารับกัน Ultra Ball มอ โอเค อ่ะ ใน Exchange ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ภารกิจนะครับต่างๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ